สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันไอเดียวิธีการเย็บเสื้อแบบนี้นะคะ นี่เราจะตัดเอ่อเสื้อด้านชูแล้วก็ด้านสาบในนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสาบด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังนะคะ เราจะเย็บสาบในติดแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับออกมานะคะ นี่นะคะแบบนี้ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้เลยนะคะ ส่วนชิ้นหลังเราจะแบ่งแบ่งครึ่งไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ติดซิปนะคะ มันจะแยกออกตรงกลางแบบนี้นะคะ เมื่อหลังเราจากเราติดสาบแล้ว นี่นะคะ แล้วก็จะเว้นไว้ใส่ใส่ซิปค่ะ เมื่อเราเย็บสาบ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาติด เย็บติดซิปหลังนะคะ แล้วเราก็จะทำการเย็บพับชายเสื้อนะคะ โดยใช้แม่เหล็กกั้นระยะนะคะ วางไว้นะคะ ให้เขา เย็บตรงๆเข้ากันนะคะ ไม่ให้เบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ เราเย็บชายเสื้อใส่ซิปหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แขนเสื้อกันค่ะ ใส่แขนเสื้อเสร็จแล้วเราก็โค้งริมให้เรียบร้อยนะคะ โค้งริมวงแขนเสื้อ ผลงานเสร็จออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นวิธีเย็บเสื้อเก๋ๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ